ทก็พอมั้ง
มันไม่เป็นแผ่นไม่เหลือ
เฮ้ย
เฮ้ยมาดูไข่เจียวน้องรักพี่หน่อย
เออไม่อันนี้มันแยกออกจากกันนิดเดียวตอนพริกมัน
ทำไมน้ำมันมันย้อยอย่างเงี้ยน้องเอ้ย
ใบเฟิร์น ใบเฟิร์น
อะไรอ่ะ ข้าวผัดข้าวผัด
ใครไม่มันจะดูนะใครไม่กินจานที่เฟิร์นทอดมันโกรธ
หมดได้ไหม
ได้อีก
เฮ้ยถูกยังวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันถึง
เฮ้ยเฮ้ย
ของแปลก
ทอดอ่ะ
อ๋อ นี่ไข่ห่อ
ไข่ห่อ ใบเฟิร์นไม่มองงั้นนะน้อง ไม่มองอย่างนั้นนะ
พี่นี่ครับ นี่ช้อนผมคันหนึ่งพี่ผมขอไปชิมของน้องก่อนดิ
เฮ้ยทำอะไรกันนะ
อร่อยอ่ะ
ขอลองชิมดิ
ไม่อร่อยก็บอกอร่อย
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ก่อน อันนี้เป็นไข่ที่น้องใบเฟิร์นทอดเองครับ ดูจากหน้าตาและน้ำมัน ดูน้ำมันนะครับ
เดี๋ยวจะหาว่า เราจะได้
อร่อยจริง
อาหารสารอาหารหมูห้าเต็มเปี่ยม
หมูห้าหมู
ไอ้หมูน้ำมันนี่
รู้ไหม
หมูห้าไขมันไงน้อง
มา โอ้น้ำมันติดปากเลยอะ
ทำจะพยายามทำให้แบบไข่ตัวเองดูดีอ่ะ
ไม่ใส่สองจานนี้มัน
มาต่างกันเห็นไหมลูก
เทียบเทียบเทียบ
เดี๋ยวเฟิร์นจัดระเบียบก่อน
ต่างกันเห็นไหม
พี่ไม่ได้
พี่วุฒิไม่รอแล้วพี่วุฒิไปแล้ว
น้ำอะไร
พี่มิง กิน
กินแล้วอร่อยอิ่มอิ่มแล้ว
กิน
ไม่ได้ลำเอียงเลยนะ
ใบเฟิร์นน้องใบเฟิร์น
มันขอชิมอันนี้ดีกว่า
เฮ้ยทำไมไม่กินของตัวเองอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
กระทะอร่อยด้วยโฆษณาไข่เจียว
ไม่กินดีกว่า
ลองชิมของตัวเองด้วยสิลูกจะได้รู้ไง
เฮ้ยมันต้องเจ๋งนะพี่ว่า
พี่นันพี่นันนะ
ในแก้วน้องฟิวนี่
ไม่เป็นไรครับ
เจ๋งเจ๋งว่าเบอร์ไหนทำหน้าอร่อยของตัวเอง
นอกแล้วก็เฟิร์นอร่อยกว่าอยู่ดี อย่าดูแต่ภายนอก
แก้วแมนยู